ท่านเชคคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้พูดถึงในเรื่องของความรักความรักที่ต้องห้ามนั่นก็คือท่านได้กล่าวว่าเมื่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดหลงรักอีกฝ่ายหนึ่งจนกระทั่งหัวปักหัวปั๊มพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงว่าจนกระทั่ง ไม่สามารถที่จะแยกแยะอะไรดีอะไรถูกอะไรผิดจนกระทั่งความรักของเขาเนี่ย มันไปค้านกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเกียรติชังและรอซูลของพระองค์ทรงเกียรติชังรักแบบ เหมือนคนที่หลับหูหลับตาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่สามารถที่จะแยกอะไรชั่วอะไรดีได้ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคุลอิสลามท่านได้กล่าวว่า ศาสนาของเขาเนี่ยมันค่อยที่จะคลายทีละนิดคลายทีละนิด จนกระทั่ง เขาได้หลุดไปสู่การตั้งภาคีใหญ่ในที่สุดอยู่ในหนังสือมัชมูลฟาตาวาเล่มที่เจ็ดหน้าที่เจ็ดสิบสี่บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าวะฮะกีกอตุบิมิสลิฮาซัดดาอัยยะคอฟะมินฮุอะชัดดันคอฟิฟะซอฮิบุลมะซียะติมุสตัดรัจลิมาฮุวะอะซัม บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าแก่นแท้ของโรคต่างๆจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องกลัวเพื่อที่จะปลดปล่อยจากความผิดต่างๆเหล่านี้เราจะต้องกลัวให้มากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะเนื่องจากคนที่ฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย เขาอยู่ในสะพานของความงมงายหมายถึงว่า อยู่บนสะพานที่จะขยับทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งไปสู่สิ่งที่หนักกว่านั่นก็คือการฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ฟะอินนัสซอกีรอยักบุรุวัลกอลีลูยักซุร คำพูดของบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่า จากเล็กๆมันก็จะเติบโตจากจำนวนน้อยมันก็จะมากฟะลายะดรีอิลลาวันอิสลามุฟะกอดคอรจะมินยะดีฮิวะมันตะอัมมะละอะฮวาลันนาซินเยาม ตะอัลละกะกุลูบุฮุมบิฆอยริลลาฮิอิสติอานะฮ์วะรอจาอินวะคอฟันวะอิลลามันอะซิมัลลอฮุวะอะลิมะอันนะมัฟซิดะตัชชิรกิบิลลาฮิวากิอะฮ์มุสตะมิรเราะห์ลิดะฟินนุฟูซิ วะฮิรซิชชัยฏอนอะลาอีกาอินนาซิฟีซาลิกบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจากสิ่งเล็กๆมันก็พัฒนาเติบโตจากจำนวนน้อยมันก็พัฒนาเป็นจำนวนมากการฝ่าฝืนเล็กๆการทำทีละนิดทีละนิดฝ่าฝืนทีละนิดมันก็มากดังนั้นเขาจะไม่รู้ ว่าเขานี่อยู่จุดไหนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาไม่รู้ว่าหลักการศาสนาของเขาเนี่ยมันหลุดออกจากมือของเขาโดยไม่รู้ตัวดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครที่ สังเกตสภาพของมนุษย์ในวันนี้เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าบางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจากคนที่เผยแผ่ซุนนะห์ อาจจะเป็นคนที่ปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา